Move your body, yeah. Move your body and free your mind. Let's get healthy all the time. Move your body and free your mind. Let's get healthy all the time.
กลับเข้ามาแล้วกับช่วงที่สองดูสิ
ครับแหมดูสดใสเป็นพิเศษ
แน่นอนตื่นเต้นมาก
ครับ เดี๋ยว
ข้างหลังฉันอยากจะบอกว่า
ใครจัดน้องผู้ชายมาอยู่ข้างหลังพี่แพนเค้ก
คือแบบว่า เสียวสันหลังวับวาบ
ครับ
<laughs> ไม่ใช่คือแบบตื่นเต้น
ครับผม
ดูสิฟู่ฟ้ามีน้องๆเข้ามาเต็มเลยอ่ะ
น้องๆเป็นน้องๆ12คนนะครับกับกลุ่มน้องๆ12เพื่อนรัก
ถูกต้อง เพื่อรัก
เพื่อรักสุขภาพ
สุขภาพ
สุขภาพ
ครับผม
นะฮะเมื่อกี้เราเกริ่นไว้แล้วสำหรับการกิจกรรมการแข่งขัน
แอโรบิก
แอโรบิกซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่8แล้ว
ค่ะ
ครับผม
ย้ำนะครับคำถามนะครับตั้งใจฟังดีๆนะครับภูเก็ตของเรานะครับจะมีการแข่งขันวันที่เท่าไหร่
อืม จ้ะ
ครับผม
2 วันไหมฮะใบนิดนึง
รู้สึกจะเป็นเสาร์อาทิตย์นะฮะเป็นเสาร์
เสาร์อาทิตย์นี่
เสาร์อาทิตย์
อาทิตย์
แหละ
โอ้ยเสาร์อาทิตย์ด้วย
เอาวันที่นะครับเอาวันที่นะเสาร์
เอาวันที่
อืม
อาทิตย์ที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะครับ
จ้ะ
ส่ง SMS นะครับพิมพ์ทีวี8ครับเว้นวรรคตามด้วยคำตอบ
ใช่
ซึ่งเรายังไม่บอกตอนนี้เรายังไม่บอกนะครับส่งมาที่424
ค่ะ 4642244 จ้า
โอเคครับจำแม่นจังเลยอ่ะ
<laughs> นู่น SMS บอกแล้วกิจกรรมน่าสนใจจังน้องใช้ถูกต้องอืม
นี่คงจะทานอาหารมีประโยชน์ คือ ปกติเราจะรอให้มันขึ้นมาไง เป็นคนไม่ค่อยจำ
4642244
ส่งมานะครับคำตอบ
ต้องพาไปทานผักเยอะๆ ไม่ค่อยจำ
เดี๋ยวเรา
เออนะ
จะติดต่อกลับแล้วก็เดี๋ยวในเบรก3เบรก4เดี๋ยวเราจะโฟนอินด้วยนะครับมีของรางวัลนี่น้องถืออยู่แล้วนะครับ
ค่ะ เสื้
เป็นน้องชะเอม
อ อ๋อ
อ้าวไม่ใช่เหรอเป็นเสื้อ
เหรอเหรอ จริงเปล่า
คุณจะออกไปส่ง SMS ใช่ไหม
ถูก
เป็นเสื้อที่น้องชะเอมใส่อยู่นะครับ
จ้ามาถืออยู่
แล้วก็ ถืออยู่
ใส่อยู่เลยล่ะ
ถืออยู่แล้วก็อันนี้ครับอันนี้นะครับเป็น
Notepad
โน้ตแพด
เออ
จะมอบให้เลย
อยากได้ไหมอยากได้ไหม
อย่างละ 5 รางวัล
ก็แต่หน้าปกจะเป็นรูปน้อง 12คนที่
ถูกมาเลย
ใช่ครับ
อยู่อย่างเงี้ยฮะ
อืม
นะโอเค เดี๋ยวรอฟังแล้วกันว่าคำตอบมันคืออะไรนะครับอย่างเสื้อเนี่ยคน
จ้ะ
อย่างสมมติว่าคนที่ไม่ได้ร่วมกิจกรรมวันนี้หรือไม่ทัน5ข้อความเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้ยังไงไหมครับ
ครับผม ครับผม ถ้าเกิดว่ายังไงก็ตามในวันที่แข่ง
ครับ
ก็ไปที่นั่นได้เลยไปที่เทสโก้
ค่ะ
อาจจะมีกิจกรรมหน้าเวทีอะไรเงี้ย
แต่ว่าใช่ครับแต่ถ้าเกิดอยากได้ก่อนต้องโทรมาเล่น
ใช
ต้องโทรมา
ต้อง SMS ฮะ
่ ต้อง SMS มาโทรมานะเนาะ
ใช่แล้วนะครับอ่ะมากันถึงกิจกรรมการประกวดแอโรบิกที่ปีที่8แล้วนะครับถามน้องดีกว่า
อืม จ้ะ ค่ะ
ว่า แบ่งเป็นรุ่นอายุยังไงบ้างครับ
ค่ะ การประกวดก็มีทั้งหมด 3 รุ่นนะคะรุ่นแรกก็เป็นรุ่นเยาวชนค่ะ
ครับ
อายุไม่เกิน
ครับ
15 ปี
อันนี้ผมเข้าประกวด
ไม่เกิน 15 ไม่ใช่
และรุ่นที่ 2
เอาเหรอครับ
ไม่เกิน 35 ค่ะ
อายุกายไม่ใช่อายุสมองใช่ไหมฮะโอเคครับ
โอเค ค่ะ
และรุ่นที่ 2 ก็คือรุ่นประชาชนทั่วไปค่ะไม่จำกัดอายุ
ค่ะ โอ
คุณแพนเค้กได้เลยเนี่ย
้ ได้อยู่นะ
คุณ 40กว่าคุณก็ประกวดได้ถ้าคุณยังออกกำลังกายอยู่ครับ
เวอร์ไม่ใช่นี่ไงนี่ไงอ่ะ
ครับ
และรุ่นที่ 3 นะคะ ก็อายุ 35 ปีขึ้นไปค่ะ
ค่ะพี่
คุณแพนเค้กลงได้2 รุ่นเลย
ปันปันลงเลยค่ะ
ทั้ง 3 รุ่นนี้นะคะ
ครับ
ก็ต้องรวมตัวกันตั้งแต่
ค่ะ
8 คนถึง 10 คนขึ้นไปค่ะ
8 คนถึง
8ถึง
8 ถึง
10 คน
10 ค่ะ
8 ถึง 10 คือเกิน
ใช่ค่ะ
10 ก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ครับผม
ครับอย่างน้องๆที่เป็นรุ่นเยาวชนอ่ะเรายังไม่ถามประชาชนทั่วไปกับอายุ35ปีขึ้นไปอย่างถ้าเป็นเยาวชนจำเป็นต้องโรงเรียนเดียวกันไหมฮะหรือไม่
อืม
ไม่
จำเป็น
ไม่
จำเป็น
ไม่จำเป็นแค่อยู่ในรุ่น
จำเป็นค่ะ
อืม
อายุไม่เกิน15ปี
ค่ะ
อื
ชายหญิงผสมกันก็ได้ชายล้วนก็ได้หญิงล้วนก็ได้
ม
ได้ค่ะ
โอ
ครับผ้มอ่ะ
แล้วนอกเหนือจากนั้นก็ยังจะมีกิจกรรมที่เป็นมือใหม่หัดเต้นนะคะก็คือไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานการเต้นค่ะแค่มีใจรักก็เข้ามาร่วมกับเราได้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ก็คือ 6 คนถึง
ครับ
8 คนค่ะ
โอ้
อ๋อเหรอครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยเรา
มีเพิ่มเป็นมือใหม่หัดเต้นด้วย
บนเวทีจะเป็นมืออาชีพหรือว่าเต้นมือ
ครับ
อ๋อค่ะ
อาชีพเราก็เลย
คือน้องเขาประกวดเต้นกันมาอยู่แล้ว
ใช่ครับเต้นเพื่อความสง่างามแต่เราจะมีการเต้นเพื่อการหัวเราะด้วย
อืม
<laughs> นี่
อ๋
ครับครับครับ
เราเรียกว่าเทสโก้มือใหม่หัดเต้น6คนก็รวมตัวกันได้
อ
ใช่
เลยฮะ
คืออยากจะร่วมกิจกรรมว่าอย่างนั้น
อืม
ได้เลย
แต่อยากเต้นอ่ะเราอาจจะเต้นไม่ได้เก่งมากอย่างเงี้ยก็มาร่วมลงประเภทนี้ได้
ค่ะ อืมเป็นรุ่นพิเศษ
นะครับ กี่คนถึงกี่คนนะฮะ
6 ถึง 8
6 ถึง 8
อายุ เท่าไหร่ก็ได้เหรอคะ
ไม่จำกัดค่ะ
อ๋อไม่จำกัดเลยคุณจัดเลยสิ
ไม่จำกัด โอเคเดี๋ยวทีม ideatv 8 เราจะลงนะครับผม
อืมนะเออนะ <laughs> อย่าเลยอ่ะแล้วการแข่งขันมีที่ไหนที่จังหวัดไหนบ้างคะ
ครับก็ ที่ภูเก็ตครับที่ภาคใต้เนี่ยจะเป็นวันที่ 10 และ 11 พฤษภาคมครับ
เราใช้ภาคใต้เป็นจังหวัดแรกของการประเดิมเลยฮะ
วันที่เท่าไหร่นะคะภาคใต้
10 และ 11 พฤษภาคมครับภูเก็ต
ภูเก็ตใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
โอเคค่ะ
วันนี้เท่าไหร่นะครับ
10 และ 11 พฤษภาคม
โอเค
ครับเดือนอะไรนะครับ
ครับ พฤษภาคมครับ
โอเค
โอเค
นี่เราไม่ได้ใบ้ไม่ได้อะไรนะฮะ
เราไม่ได้ใบ้เลย
ครับผมไม่ใบ้เลยครับ
10ถึง 11
พฤษภาคม
พฤษภาค
พฤษภาคม
ครับ
มอืม
ปีนี้นะครับอย่าคุณอย่ามาปีหน้านะ
ใช่ ครับ
ใช่
ครับปีหน้าอาจจะไม่ตรงกับวันนี้นะ
ใช่
ครับที่เทสโก้โลตัส
ครับ
เอ็กซ์ตร้าครับ
สาขาใหญ่
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับสาขาใหญ่ใช่
สาขาใหญ่
สาขาใหญ่
ไหมครับที่ภูเก็ต
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็วันที่ 10เนี่ยเราจะแข่งขันเพื่อคัดเหลือรุ่นละ5คนรุ่นละ5ทีมครับ
ครับ
ค่ะ
เพื่อมาเป็นตัวแทนต่อมาแข่งขันในวันที่ 11
ครับ
ซึ่งจะเฟ้นหาผู้ชนะเพียงแค่2ทีมครับ
ค่ะ
ครับ
ไปแข่งขันรอบ ชิงชนะเลิศระดับประเทศครับ
ครับ
ที่
ที่กรุงเทพ
ครับที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตครับ
กรุงเทพ อ๋
ครับผม
ครับ
ครับ
อ
อันนี้ก็คือเหมือนกับ2ทีมในแต่ละประเภทแต่ละรุ่นถูกไหมครับก็จะไปแข่งขันต่อ
ใช่ครับ ครับเพื่อเป็นตัวแทนภาคตัวแทนภาคขึ้นไปแข่ง
อืม
ครับ
ครับ
ก็คือถือว่าได้แชมป์ภาค
แชมป์
ครับ
แล้วก็ได้รางวัล
ภาค
ใช่ครับ
ของแชมป์ภาคไปละ
ครับ
ก็จะเป็นตัวแทนซึ่งภาคหนึ่งในแต่ละรุ่นก็จะ2ทีมที่1ที่2
ครับ
ไปแข่งวันที่29เดือนมิถุนายนที่
อืม
ครับ
กรุงเทพมหานครแต่ว่าเราใช้พื้นที่ของสนามกีฬาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ส่วนรังสิตครับ
อืม
ศูนย์รังสิตฮะ
ครับ ได้ข่าวว่าเงินรางวัลรวมนี่
ครับก็
ล้านกว่าบาท
มูลค่า 1.7 ล้านบาทครับโดยประมาณครับแล้วก็พร้อมถ้วย
1,700,000 นะคุณ
อืม
เกียรติยศจากท่านพลเอกเปรมครับ
ครับพลเอก
ครับผม
อ๋อ
เปรมติณสูลานนท์นะครับ
น่าสนใจมากเนาะ
อ่ะ นะครับแล้วกติกาล่ะครับคือเต้นเพลงอะไรระยะเวลาเท่าไหร่ยังไงเออ
เต้นเพลงเป็นเพลงที่เรียกว่าเป็นเพลงประจำของเราทุกปี
ยังไงบ้าง ครับ
ต้องเข้าไปที่
ครับ
Facebook ของเรานะครับ
ค่ะ
ครับ
หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ tescolotus.com
ครับ
อืม
หรือว่าไปที่Facebook/Tesco Lotus Community
ค่ะ
ครับ Tesco Lotus Community
แล้วก็ไปโหลดเพลง ครับผมเป็น
ค่ะ
ครับ
เพลงคล้ายๆกันทุกปี แต่ว่าจังหวะแล้วก็บีทมันจะแตกต่างกันไป ซึ่งเดี๋ยวเรากำลังจะส่งแล้วเพราะว่าเราไม่ต้องการเราไม่สามารถส่งออกมานานมากเดี๋ยวแต่ละทีมอาจจะใช้เวลาฝึกซ้อมไม่เท่ากัน
ครับ
แล้วก็จะส่งในเวลาเดียวกันเร็วๆนี้ครับผม
อืม
ครับ
แล้วก็เป็นเพลงไปดาวน์โหลดออกมา
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นเพลงที่เมื่อสักครู่ในต้นรายการได้ยินเป็นเพลง
ครับครับ
ค่ะ
นั้นเลย
ครับ
ครับผมแล้ว
อืม
ก็คือใช้เพลงนี้ในการประกวด
ก็เต้นตามเพลงนั้น เวลาประมาณ
ครับ
4 นาทีเศษๆครับ
4 นาทีเสร็จๆ
ค่ะ
ครับผม
อืม
เสื้อผ้านี่ก็เต็มที่เลย
เต็มที่เลยครับ
แล้วแต่จะ create จะดีไซน์ออกมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อย่างสมมุติว่าคนที่สนใจอย่างเงี้ยอย่างน้องๆเนี่ยยังเด็กเหมือนกัน
จะสมัครยังไงหรืออืม
ครับสมัครยังไงครับ
ค่ะสำหรับคนที่สนใจนะคะที่จะมาร่วมโครงการหรือว่ามาร่วมกิจกรรมการแข่งขันเ
ค่ะ
ครับ
ต้นแอโรบิกชิงชนะเลิศระดับประเทศกับพวกเรานะคะก็สามารถที่จะสอบถามได้ที่เทสโก้โลตัสทุกสาขา
ครับ ทุกสาขาเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะหรือว่าถ้าสะดวกก็คือเข้าไปในเว็บไซต์
ครับ ครับ
Facebook ค่ะ
อืม
www.facebook/tescolotuscommunity ค่ะ
ค่ะอืม
ครับผม ก็คือ สนใจละสอบถามกรอกใบสมัครนั่นนู่นนี่นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดเพลงมาซ้อมนะฮะ
ใช่ ค่ะ
สำหรับรุ่นอายุต่างๆนี่ก็เยอะไหมครับแต่ละปีนี่
เรามีกันประมาณเริ่มแรกประมาณไม่ถึง100ทีมตอนนี้ก็ประมาณ 250 ทีม
ครับ อันนี้คือปีแรกๆใช่ไหม
ตอนนี้ปีนี้เราคาดว่าน่าจะมี250ทีม
ครับ
โอ
นะครับ
้
ซึ่งในแต่ละรุ่นเนี่ย3รุ่นเนี่ยรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน15ปี
หลายทีม ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็เยาวชนอายุ35ปีขึ้นไป <laughs> สองกลุ่มนี้ก็จะถือเป็นผู้ใหญ่กับ
ครับ
ค่ะ
เด็กนะครับเพราะฉะนั้นกติกาก็จะเยอะนิดนึงแล้วก็
ครับ
อืม
อาจจะไม่มีการให้เหวี่ยงตัวให้กระโดดอะไรเยอะมากเพื่อเป็นการออกกำลังกายเพื่อที่จะเป็นการเสริมสร้างให้ร่างกายมีสุขภาพแข็งแรงแ
อ๋อครับ ครับ
อืม
ต่กลุ่มเยาวชนทั่วประชาชนทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
เราปล่อยค่อนข้างฟรีซึ่งให้เขาสามารถที่จะได้แสดง
อาจจะใช้ท่า advance มากขึ้นได้
ลวดลาย ใช่ครับแต่ว่าก็จะต้องไม่มีการโยนตัวอะไรมากมายที่แต่ว่ากฎกติกาจะมีบอกไว้เลย
คือเข้าไปอ่านใน Facebook ได้เลย
อ๋อ
ได้ครับ
ใช่ค่ะ
หรือว่าไปสอบถามที่ Lotus สาขาต่างๆได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
อืม
ผม Tesco Lotus นะ
ค่ะ
วันที่เท่าไหร่นะครับภูเก็ต
วันที่ 10 และ 11 พฤษภาคมครับ
ครับผม
เออ
10 11 มาไวไวมากนะ10 11 พฤษภาคมอย่างที่ภูเก็ตที่จะประกวดเนี่ยครับก็คือ เริ่มไปกรอกใบสมัครหรือเริ่มสมัครยังไงได้ถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เริ่มได้เลยใช่ไหมครับสามารถเริ่ม
เริ่มได้แล้ว
ตอนนี้เริ่มได้เลยค่ะ
ได้เลยไหม
ครับ
ไปที่เทสโก้โลตัสสาขาภูเก็ตไม่ว่าจะเป็นที่ถลางหรือว่าที่อำเภอเมืองภูเก็ตก็ได้ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
อืม
ถึงวันที่เท่าไหร่อะครับ
แล้ว
จนถึง
ตอนนี้เรารับสมัครไปเรื่อยๆเลยฮะจนกระทั่งวันใช่ครับคือตอนนี้เนี่ยผมว่าคนที่บอกเริ่มก็เริ่มละเริ่มโหลดเพลงเริ่ม
ไปเรื่อยๆเลยจนก่อนวันแข่งขัน ครับ รวม
ค่ะ
สมัคร
ทีมและเริ่มคิดท่า
แล้วก็เริ่มฝึกซ้อมนะครับ
ครับ
อืม
จากปีแรกๆเมื่อสัก7ปีก่อนปีที่คุณ
ครับ
ค่ะ
แพนเค้กประกวดตอนนั้นเนี่ย
ครับ
ยังค่อนข้าง basic แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ย
ครับ
การแข่งขันผมเห็นว่ามีการพัฒนาขึ้นเยอะมาก
เพราะฉะนั้นคุณต้องไปซ้อม
อืมใช่
ต้องครับ
มาคุณต้องไปทำ
คงต้องซ้อมแล้ว
มี
การบ้าน
แหละตายแล้วต้องฟอร์มทีมใหม่อีกแล้วอ่ะ
รุ่น อายุ 35ปีขึ้นไป
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะอะไร35 ปีบ้าง
มีคุณมีพี่มิ้นท์อภิเษกนะครับไปไหนล่ะ
เนาะนะแล้วก็คุณปันปันปะล่ะเอออ๋อเป็นรุ่นพิเศษคุณปันปันรุ่นพิเศษไม่มีพื้นฐาน
ครับไม่ผมอายุยังไม่ถึง 35 พิการทางสมองอะไรเงี้ยไม่ใช่อ่ะแล้ว เมื่อกี้จะถามอะไรลืมเลย <laughs> จะบอกว่าก็คือไปสมัครได้เลย อย่างภูเก็ตของเราเนี่ยก็คือมีทีมจากต่างจังหวัดใกล้เคียงอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับคือในคำว่าภูเก็ตหมายความว่าเป็นตัวแทนภาคใต้ใช่ไหมครับ
ได้เลย ครับ
ภาคใต้หมาย
มีจังหวัดอะไรบ้างนะครับ
อ๋อครับ
ถึงว่าไม่ว่าเพื่อนๆหรือว่าทุกๆคนนะคะทุกเพศทุกวัยที่มีความสนใจเนี่ยจังหวัดไหนก็ได้ค่ะในภาคใต้เราสามารถมาร่วมแข่งขันได้ที่ภูเก็ตที่เป็นศูนย์กลางคือเราจะแข่งขันระดับภาค
ครับ ครับ ครับคือมาจัดที่นี่
ใช่ค่ะ
อืม
ครับก็คือจังหวัดไหนก็ได้
แต่ว่า หลังจากนี้น้องๆก็จะไปจังหวัดต่างๆใกล้
จังหวัดไหนก็ได้
ครับ
เคียงภาคใต้นะครับขึ้นไปถึงหาดใหญ่ไปเรื่อยๆเพื่อประชาสัมพันธ์โครงการ
ครับ
อ๋
อ๋อมีการประชาสัมพันธ์
แต่เชิญชวนทุกคนมาแข่งกันที่
อ ที่
เฮ้ยดี
ภูเก็ต
เทสโก้โลตัสภูเก็ตค่ะ
เนาะ เราจะได้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองพาเขาไป
ใช่
แล้วถ้า
เที่ยว
ครับผม
เกิดว่าไม่ใช่ภาคใต้
ครับ
สมมุติว่าเรารู้มา
ก็
เออ
ติดตามเราชอบกิจกรรมนี้เออน้องอาจจะเคยภาคอื่นจังหวัดอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ภาคอื่นมีจังหวัดอะไรบ้าง
อือฮึ
ค่ะ
ครับ
ก็มีภาค
ค่ะสำหรับทุกๆภาคเลยก็จะมีการจัดการแข่งขันนะคะ
ค่ะ
ครับ
ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลางจัดที่เทสโก้โลตัสสาขาพัทยาใต้
ค่ะ
พัทยาใต้
นะคะ
อืม
ครับ
ค่ะภาคเหนือเราจัดที่เทสโก้โลตัสสาขาเชียงใหม่
ค่ะ
ครับ
ภาคอีสานเรา
เชียงใหม่คำเที่ยง
ใช่ค่ะคำ
มีสองสาขาเหมือน
ค่ะ
เที่ยง
ครับ
กันครับ
แล้วก็ ภาคอีสานจัดกันที่ขอนแก่น
ครับ
อืม
แล้วก็ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลนะคะเราแข่งขันกันที่เทสโก้โลตัสสาขาพระราม4ค่ะ
อืม
ครับผม